พามาดูอาหารการกินของทั้งสองชาตินะคะ ว่าที่ศูนย์อพยพอ่ะเขามีอะไรกินกันบ้าง ไปดูที่อาหารของประเทศไทยก่อนเลยค่ะ
ว้าว น่ากินมากเลยเนี่ยอะไรอ่ะ ผัดชาปลา โอ้โห ว้าว ของโปรดเลยอ่ะ น่ากินมาก เครื่องถึงมากเลยผัดชาปลา ไม่พอยังมีพะแนงไก่ชิ้นโตอีกด้วย โอ้โห ว้าว น่ากินมาก
อาหารไทยเสร็จแล้วไปต่อที่อาหารกัมพูชากันต่อเลย นี่คือผักบุ้งนะคะกำลังเตรียมผักอยู่เนาะผักก็จะมีประมาณสักไร่หนึ่งได้มั้งเออแล้วเนื้อสัตว์ยังไม่รู้ว่าใช้อะไรนะคะยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นเนื้อสัตว์ค่ะ ยังไม่เห็นว่าใช้ปลาใช้หมูหรือว่าใช้ไก่นะคะ แต่ที่เห็นก็คือผักบุ้งสักไร่หนึ่งแต่ยังหาหมูไม่เจอเลยหรือว่าปกติแล้วเราไม่รู้ว่าคนกัมพูชาเขากินอาหารประมาณไหนกัน แต่ที่เห็นนี่คือมีแต่ผักนะคะ ผักล้วนๆยังหาเนื้อสัตว์ไม่เจอเลย ต้มผักใส่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็เนี่ยคืออาหารของประเทศกัมพูชานะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในศูนย์อพยพด้วยนะคะ ดูแล้วก็พินิจพิจารณานะคะ ว่าชีวิตของท่านจะดำเนินยังไงต่อ ชีวิตของท่านเองอ่ะท่านเลือกได้ สิ่งไม่ดีไม่ดีก็ขอให้หลุดพ้น แต่ท่านต้องทำการเลือกก่อนค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีไม่ดีอ่ะผ่านไปให้ได้เร็วที่สุดค่ะ